โยครับสวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์เข้าค่ายกันนะครับ ด้วยผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่ามันจะมีทั้งหมดสามหมู่ แล้วหมู่ผมจะเป็นหมู่เสือนะ มันจะมีหมู่กระทิงกับหมู่มะลิซึ่งหมู่มะลิจะเป็นของผู้หญิงนะครับ เช้าวันที่เข้าค่ายผมก็ได้ตื่นขึ้นมาครับ ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กินข้าวครับ แล้วผมก็ได้มาโรงเรียนนะครับ พอผมมาโรงเรียนเสร็จปุ๊บผมก็เจอเพื่อนของผมอีกคนนึงแล้วเราก็ทักทายกันเซฮายครับ คือตอนนั้นอากาศมันโคตรหนาวเลยครับ คือแบบใครไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาน่าจะแบบตัวแข็งเครือครับ แล้วผมก็ขอตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกนะครับ เพราะมันจะเป็นการเสียเวลา แล้วหลังจากนั้นประมาณตอนห้าโมงไม่ก็สิบโมงครับเขาก็ได้ปล่อยให้เราไปเล่นฐานนะครับ โดยจะไปเป็นสองแถวไม่ก็หนึ่งแถวเนี่ยครับ โดยฐานเนี้ยที่พวกผมเล่นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นฐานหลบกระสุนนะ โดยก็คานกันไปครับ คานไปครับ แล้วจนชนะไม่มีงูไม่มีอะไรด้วยครับ คือก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี หนึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังครับ